2 1 โอ้
โอ้ยอย่าใส่เลย เอามา
ฮะ
อย่าใส่เลย
ร้อนชิบหาย โอเค สวัสดีครับ พบกับ Fitvestors นะครับ วันนี้นนท์มาคนเดียวนะครับ 3 สิ่งที่คุณจะต้องมีก่อนที่คุณจะเริ่มเข้ามาลงทุนในตลาดหุ้นนะครับ จริงๆ ปรับใช้ได้หมดแหละ ไม่ต้องตลาดหุ้นหรอก อะไรก็ได้ที่จะเอาเงินมาลงทุนใช้ได้หมดเลยนะครับ อย่างแรกเลยคือสิ่งที่คุณจะต้องมีเนี่ยก็คือเป้าหมายในการลงทุนนะครับ คุณจะต้องสามารถพูดได้แล้วก็อธิบายได้ วันนี้คุณบอกอยากเข้ามาในตลาดหุ้น อยากเข้ามาทำอะไร ทุกคนอยากได้เงินใช่ แต่ว่าเงินเนี่ยที่จะเอาเนี่ยคือเป็นเงินอะไร เงินกินข้าวเหรอ เงินแบบ รายเดือนเหรอ หรือว่าเป็นรายได้เสริมเป็น cash flow เหรอ หรือว่าอยากจะวางแผนเกษียณ สิ่งเหล่านี้เราต้องชัดเจนว่าจะเข้ามาทำไม จะลงทุนเนี่ยเพื่อวัตถุประสงค์อะไร ระยะเวลาเท่าไหร่ ในกรอบเป้าหมายเนี่ยมันต้องชัดเจน ต้องตอบให้ได้ 2 คือแน่นอนทุกคนรู้อยู่แล้วความรู้ แต่ความรู้เนี่ย คือความรู้ในเรื่องอะไรบ้าง คุณต้องเข้าใจเรื่องพื้นฐาน หุ้นมันคืออะไรทำไมอยู่ๆต้องมีหุ้น แล้วประเทศเราเนี่ยทำให้มีตลาดหุ้นมาเพื่ออะไร มันต้องเข้าใจ concept แล้วก็ต้องเข้าใจหลักการในการวิเคราะห์ทั้งหมด คุณเข้าใจแล้วแล้วคุณก็ต้องลงมือปฏิบัติด้วยแต่ถ้าเกิดเราไม่ได้ลงมือปฏิบัติมันก็ไม่มีประโยชน์อะไร เหมือนแบบคุณไปสอบอะไปสอบ CFA level 1 2 3เนี่ย คุณไปสอบทุกคนอยากได้ level 3 พอคุณไปสอบได้ level 3 มันก็ไม่ได้การันตีว่าคุณจะประสบความสำเร็จหรอก หรือว่าคุณจะเทรดหุ้นได้สำเร็จหรอก แต่สิ่งที่สำคัญคือมันการันตีว่าคุณมีความรู้ ฉะนั้นเนี่ยความรู้เนี่ยคุณก็ต้องมีนะครับ ถ้าเกิดคนที่ไม่รู้หรือว่าไม่รู้จะไปหาอ่านที่ไหนเนี่ย คุณก็สามารถมาเรียนรู้จากในเพจเราได้ ซึ่งสิ่งที่เราพูดเนี่ยเป็นค่อนข้าง practical หรือว่าทำได้จริง ในที่นี้คือ Excel เราก็กางให้ดูว่ามันคำนวณกันแบบไหน เขาใช้สูตรกันยังไง แล้วคนที่สอนก็ได้ CFA level 3 แล้ว ซึ่งการันตีว่ารู้เรื่องแน่นอนนะครับ ก็เรื่องความรู้เนี่ยพูดกันอีกเยอะ แต่คือคุณต้องมีความรู้และความเข้าใจ สิ่งสุดท้ายเนี่ยพูดเหมือนกวนตีนแต่จริงๆไม่ได้กวนตีนคือคุณต้องมีเงิน แต่คนก็บอกก็แน่นอนก็ต้องมีเงิน แต่คือ มีเงินนะมีเงินยังไง คือเงินที่คุณจะเอามาซื้อเนี่ยหรือลงทุนในตลาดเนี่ย มันต้องระบุได้ว่าเงินเนี่ยสถานะมันเป็นยังไง สถานะของเงินเนี่ยเงินร้อนเงินเย็น มันและอะไรที่เป็นสิ่งที่บอกว่าร้อนหรือเย็นพูดง่ายๆ คือเงินเนี่ยมันต้องบอกได้ว่าเงินที่เอามาใช้ก้อนนี้สมมุติว่าคุณจะลงทุน 100,000 บาท 10,000 บาทเนี่ยต้องบอกได้ว่าเงินก้อนนี้จะใช้อีกทีเมื่อไหร่ อีก10 ปีค่อยใช้ หรือว่าจะโอ้ยผมไม่สนนะเงินก้อนนี้20 ปีผมก็ไม่ได้ใช้หรอกอ่ะ เข้าใจไหมมันไม่เหมือนกันอย่างคนบอกว่าเฮ้ยจะต้อง จ่ายค่าเทอมให้ลูกอีกปีหน้า แต่ตอนนี้มันว่างๆอยู่อ้าวเราจะได้วางแผนถูกไงย้อนกลับไปที่เป้าหมาย มันจะได้ถูกว่าอยากสร้าง cash flow นะมีระยะเวลา 1 ปี แล้วก็จะลงทุนอะไรยังไงดี เพราะความรู้เนี่ยพอเข้ามาเสร็จลงทุนมันไม่ได้มีแค่หุ้นอีก มีทั้ง ตราสารหนี้กองทุนอะไรอีกนะครับสรุปเลยก็คือมี 3 อย่างที่คุณจะต้องรู้ก็คือ 1. เป้าหมายคุณต้องรู้อยู่แก่ใจว่าตัวเองมีเป้าหมายในการลงทุนอะไร บางคนเข้ามารู้แต่ว่าอยากได้เงิน แต่เป้าหมายไม่ชัดเจนบางคุณต้องชัดเจนคำว่าชัดเจนของเป้าหมายคือจะอยากได้เท่าไหร่อยากได้ประมาณกี่เปอร์เซ็นต์หรือลงทุนเนี่ยเพื่ออะไรเพื่อเกษียณถ้าเพื่อเกษียณเนี่ยมันจะได้เลือกลงทุนได้ถูกวางแผนได้ถูกนะครับเป้าหมายต้องชัดเจนต้องรู้ 2 คือ ที่บอกความรู้ต้องมีต้องเข้าใจว่า product แต่ละอย่างเนี่ยคือจะไปให้ถึงเป้าหมายคุณก็ต้องรู้ว่าจะใช้อาวุธอะไรจะใช้ปืนหรือว่าจะใช้มีดหรืออะไรหรือถ้ามองเป้าหมายเป็นระยะทางเนี่ยคุณจะไปภูเก็ตอย่างเงี้ยจะไปด้วยเครื่องบิน หรือจะไปด้วยรถยนต์หรือจะไปด้วยมอเตอร์ไซค์รถทัวร์มันต้องชัดเจน พอเรารู้เนี่ยเรารู้จัก พวก พาหนะเยอะมันก็เหมือนเรารู้จัก product เยอะมันจะพาให้เราไปถึงเป้าหมายได้ถูกต้องแล้วก็ตามกรอบเวลาที่เรากำหนด นะครับสุดท้ายก็คือเรื่องเงินก็ต้องระบุได้ว่าเงินเรามัน ใช้ร้อนไหมเป็นเงินที่ต้องรีบไหมเป็นเงินแบบไหนใช้อีกกี่วันอะไรเงี้ยเพื่อจะได้วางแผนถูกจริงๆคนที่บอกว่าต้องเป็นเงินเย็นเสมอไปก็ไม่ถูกเพราะว่าอย่างสมมุติว่าในอีก2ง่ายๆ3 เดือนข้างหน้าเนี่ยเราจะต้องใช้เงินใช่ไหมแต่ว่าเรามีความรู้เรื่องหุ้นจริงๆเราเทรดเป็นอะเรารู้จังหวะว่าจังหวะนี้มันได้แน่หรือจังหวะนี้มีความเป็นไปได้ที่เราจะชนะ อีก2 เดือนเนี่ยเราสามารถเทรดเก็งกำไรเพื่อหาเงินระยะสั้นก็ได้เหมือนกัน แต่อันนี้มันเป็นกรณีคนที่มีความรู้แล้ว นั่นแหละครับฉะนั้นเงินต้องชัดเจนบางคนแบบไม่รู้เรื่องเลยจะต้องใช้แต่แบบไม่รู้อ่ะดันมาซื้อหุ้นปั่นก็เรียบร้อยอย่างเงี้ยก็คือจบฉะนั้นก็คือ เราจบกันสั้นๆแค่นี้แต่ถ้าคนมีปัญหาหรือว่าสงสัยอยาก ให้ทำเรื่องอะไรเพิ่มก็พิมพ์เข้ามาได้ในเพจเราก็มีบอกหมดแหละหุ้นคืออะไรตราสารหนี้คืออะไรลองไปหาดูกันได้นะครับวันนี้ไปแค่นี้เจอกันครับสวัสดีครับ
โทรศัพท์แม่โผล่หน้าออกมาหาใคร บอกมันนิ่ม